ตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ ถามว่าแล้วต้องใส่แฮชแท็กอะไร จริงๆน่าจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ จิ้มดูก็ได้ คลิปที่แล้วเนี่ยบอกว่าถ้าเราใส่แฮชแท็ก ผิดจะทำให้ยอดวิวลดหรือไม่มียอดวิวเลยก็เป็นได้นะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าการใส่แฮชแท็กที่ถูกคืออย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาฟังกัน หลายคนก็อาจจะถามเช่นเดียวกันใช่ไหมคะว่าเราจะต้องใส่แฮชแท็กอย่างไรล่ะ ถึงจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยนำส่งให้คลิปเรามีคนเห็นเยอะๆนะคะ หลักๆเลยก็คือการที่เราต้องใส่แฮชแท็กชื่อช่องของตัวเองไว้ก่อนเลย เพื่อที่คนเนี่ยจะได้จดจำหรืออาจจะ search ปุ๊บแล้วเจอ แต่ชื่อช่องของคุณนั้นจะต้องมีคำกระแสหรือคำฮิต หรือเป็นคำที่ คนต้องการค้นหานะคะ อยู่ในชื่อช่องห้อยท้ายไว้สักนิดนึง ก็จะทำให้คนเจอช่องคุณง่ายๆใช่ไหม และหลักที่สองคือเราทำคลิปแบบไหน เช่นทำคลิปเกี่ยวกับ ไอ ที หรือสกินแคร์ก็แล้วแต่ สิ่งนั้นน่ะ อุปกรณ์สิ่งนั้นอยู่ในคลิปใช่ไหมคะ แล้วเราก็แค่ติดแฮชแท็กคำว่าอะไร อุปกรณ์ ไอที ขาตั้งกล้อง เอ่อ robot camera ใช่ไหมคะ เอ่อ ตากล้องอัจฉริยะ หรือ power bank อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในคลิปค่ะ หรือที่เกี่ยวด้วย เช่นเกี่ยวด้วยก็อุปกรณ์เสริมมือถือ ใช่ไหมคะ นั่นเลยมันคือสิ่งที่ อะไรก็ได้ที่คนอ่ะนึกถึงสินค้าสิ่งนี้ แล้วก็จะ search ถ้าเขาไม่ได้ search เป็น สินค้าตัวนั้นเลยอะค่ะ ทำยังไงก็ได้ให้คนอะเจอ ไอการ search เนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่า TikTok เองเนี่ยมี Search Engine ถ้าเขา search คำไหน เอ ไอ ก็จะนำส่งคลิปที่มีคำแบบนี้ไปให้คนดู กับอีกอันหนึ่งคือ เอ ไอ ค่ะ จะจับค่าว่าคลิปไหนมีคำพูดแบบนี้ มีตัวอักษรแบบนี้อยู่ในคลิป แล้วจำไว้ แล้วคนที่เล่นอยู่เล่นดูสไลด์คลิปไปเรื่อยๆ แล้วหยุดดู หยุดดูคลิปแบบไหนนานๆ เอ ไอ เขาแค่จำไว้ว่าคนที่หยุดดูอันนี้แสดงว่าสนใจสินค้าชิ้นนี้ เขาก็เลยเอาสิ่งที่จำไว้เนี้ยโยนใส่หน้าของคนที่หยุดดูคลิปนี้บ่อยๆ เช่น เขาหยุดดูอุปกรณ์ ไอที เช่นขาตั้งกล้อง แล้ว เอ ไอ อ่ะก็จับไว้ว่าคลิปเราทำขาตั้งกล้อง เขาก็เลยเอาคลิปเรานี่แหละโยนใส่หน้าคนที่หยุดดู เข้าใจไหมคะว่าการทำงาน เอ ไอ เป็นแบบนี้ ไม่ search ก็ทำให้คนเห็นได้ ไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามเยอะ คุณก็มีคนดูที่เยอะได้ นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นการที่ใส่แฮชแท็กถูกก็จะทำให้มียอดวิวเยอะ พอมียอดวิวเยอะ มีคนดูเยอะ ก็ทำให้ผู้ติดตามมาด้วยจ้ะ เพราะเขาชอบคลิปเราเขาก็จะให้การติดตามนั่นเอง ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง เอ๊ะ ตรงคอมเมนต์สามารถส่งของขวัญได้แล้วนะ ใครส่งมาก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยละกัน แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าการใส่แฮชแท็กถูก โอ้โห ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยอะไรทั้งสิ้นค่ะ คุณก็ลองทำดูว่ายอดวิวคุณจะขึ้นหรือเปล่านะคะ